สวัสดีค่ะโพสขอบคุณนะคะคอมเมนต์ หนึ่งนะเขาบอกไว้ว่า ช่องป้าโอ๊ตเนี่ยเขาคิดว่าที่มีคนติดตามแล้วก็กดไลค์คอมเมนต์น้อยเนี่ยเพราะป้าโอ๊ตอะ ไปเอาข้อมูลจากช่องอื่น มาแสดงความคิดเห็นที่ซ้ำนะคะซึ่งก็มีคนแนะนำมากมายอยู่แล้ว จุดนี้ก่อนนะโป๊ยอมรับนะคุณคิด แบบนี้นะช่องข่าวเนี่ย พูดกันถึง ข่าวเหมือนเหมือนกัน ก็มีหลายๆช่องเหมือนกัน ช่องป้าโอ๊ตเนี่ย ไปหยิบยก ข้อมูลจากช่องอื่นที่ป้าโอ๊ต พิจารณาว่าน่าสนใจ โป๊ก็ไม่ได้ไปก๊อปปี้อะไรเขามาแสดงความคิดเห็นอย่างที่คุณบอกนั่นแหละ แสดงความคิดเห็นที่ซ้ำ ก็ไม่ใช่ซ้ำทั้งหมด 100% เพราะ พวกก็มีความคิดเห็นที่เป็นส่วนตัวของตัวเองเข้าไปด้วย อยู่ที่ว่าคนฟัง ฟังแล้วพิจารณาอะไรแบบไหนแค่ไหน ฟังจบหรือเปล่าหรือไม่จบ อันนี้ก็ แล้วแต่เลยแล้วแต่ผู้คนสะดวกเลยนะคะ การติดตามการไลค์การคอมเมนต์ โป๊ไม่เน้นถามว่าอยากให้คนฟังคนดูเยอะๆไหมก็อยากนะทำขึ้นมาเนี่ยโป๊ก็ตั้งใจที่จะให้คนฟังคนดูกันเยอะๆแต่อยากได้คนที่ เป็นกลุ่มคน ที่มี จะเรียกปัญหาจะได้หรือเปล่า โป๊ไม่แน่ใจว่าจะเรียกเป็นปัญหาไหมนะ แต่เป็นกลุ่มคนฟังที่ น่าจะต้องพัฒนา ความคิดและมุมมอง ซึ่ง เขาก็ไม่มา เพราะด้วยความคิดใดๆก็แล้วแต่หรือเป็นความคิดเหมือนกับที่คุณที่คอมเมนต์เอาไว้ก็แล้วแต่เขาเลยนะคะไม่เป็นไรเลย เพราะกลุ่มที่โบ๊ทอยากให้เขาฟังน่ะ เขาคิดไม่ได้ ถ้าเขาคิดได้ แล้วเขามาฟัง เขาก็น่าจะคิดอะไรได้มากขึ้น ก็แล้วแต่อีกเหมือนกันนะคะแล้วคอมเมนต์ที่เขาฝากเอาไว้อีกอันนึงคุณคนเดิมเนี่ยแหละโป๊ขอบคุณนะคอมเมนต์ที่คุณคอมเมนต์ไว้เนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะคะเขาบอกว่าชีวิตของป้าโอ๊ตเนี่ยนะก็ไม่น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะโป๊ตบอกไปว่าไม่ได้อะไรจากสามีถ้าสามีไม่อยู่ก็จะไปเริ่มต้นที่ไทยจำได้ว่าเคยคุยเอาไว้จริงๆแหละว่าโป๊ตอะไม่ได้คิดว่าจะได้อะไรจากสามี อันนี้คือความคิดกับป้าโอ๊ตนะแต่ในความเป็นจริงอะโป๊ตไม่จำเป็นต้องบอกคุณก็ได้ว่าโป๊ตจะได้หรือไม่ได้ โป๊ตพูดให้ฟังว่าในความคิดของโป๊ตแล้วเนี่ยโป๊ตไม่ได้มาจากความอยากได้ไงตอนที่โป๊ตตัดสินใจ เลือกมีสามีต่างชาติเนี่ยโบ๊ทไม่ได้ตัดสินใจเลือกเพราะว่าโบ๊ทอยากได้ทรัพย์สินหรือสมบัติเงินทองอะไรของเขาไม่ใช่เลยไงโบ๊ทอยากมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆในต่างประเทศโดยที่ไม่ได้เลือกด้วยซ้ำว่าจะไปประเทศไหนแต่โบ๊ทก็มีข้อจำกัดของโบ๊ทเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้น ทีละนิดทีละหน่อยจากการที่ได้รู้จักกับชายต่างชาติที่เข้ามาพูดคุยด้วยข้อมูลของตัวเองในความต้องการของตัวเองว่าฉันต้องเลือกคนที่ฉันไปอยู่กับเขาแล้วชีวิตฉันอะไม่ลำบากไม่แย่กว่าตอนที่ฉันอยู่บ้านฉันแล้วไปเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะต้องไปเอาเงินเขาไปใช้เงินเขาณตอนนั้นเลยนะปุ๊กก็คุยกับผู้ชายทุกคนแบบนี้ แล้วก็มีข้อมูลอื่นๆเรื่องการเงินที่โบ๊ทก็คุยกับผู้ชายว่าฉันมีปัญหาอะไรอะไรอะไร โบ๊ทก็เจอผู้ชายที่ ตัดสินโบ๊ทว่าโบ๊ทอะคุย กับเขาเรื่องการเงินเพราะโบ๊ทอยากได้เงินเขา โบ๊ทก็ไม่ติดต่อเขาต่อเพราะเขาตัดสินโบ๊ทว่าโบ๊ทเป็นแบบนั้น โบ๊ทก็ไม่เลือกเขาอยู่แล้วจนโบ๊ทมาเจอคนดีๆ แล้วก็เลือกมาคนหนึ่งเนี่ยที่อยู่ทุกวันเนี้ยเขาก็ให้ชีวิตป้าโอ๊ตแบบที่โบ๊ทอยากเป็นแล้วการที่โบ๊ทบอกว่าโบ๊ทไม่ได้อะไรเลยโบ๊ทไม่ได้พูดว่าโบ๊ทไม่ได้อะไรจากสามีเลยคือเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องบอกออกสื่อปรับประกาศให้ใครรู้ก็ได้ว่าโอ๊ตได้หรือไม่ได้ โบ๊ทพูดให้รู้ว่าโบ๊ทไม่ได้คิดว่าโบ๊ทจะต้องได้คุณคิดแบบนี้นะผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยนะที่โบ๊ทเห็นนะ มีคนที่เขาไปออกรายการคุณวิทยวัฒน์ด้วยโบ๊ทไม่ได้พูดถึงผู้หญิงที่มีฐานะร่ำรวยอยู่แล้วนะโบ๊ทพูดถึงผู้หญิงที่เป็นเหมือนกับหลายๆคนเนี่ยแหละที่อยู่บ้านนอกอยู่ต่างจังหวัดอ่ะเขาก็มีสามีฝรั่งเขาไม่ได้คิดที่จะอยากได้สมบัติของสามีเลยเขามาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วสามีเขาก็เสียชีวิต เขาไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าตอนที่เขาอยู่กับสามีอ่ะสามีทำอะไรแต่ป้าโอ๊ตอ่ะป้าโอ๊ตสืบป้าโอ๊ตคุยป้าโอ๊ตหาข้อมูลก่อนเลือกก่อนว่า ผู้ชายที่ว่าจะเลือกมาเป็นสามีเนี่ยเขามีอาชีพอะไรแต่กับผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาไม่ได้สนใจด้วยซ้ำสามีเขาอ่ะเป็นลูกของเจ้าของกิจการไวน์ ที่มีชื่อเสียงในอเมริกาโบ๊ทจำยี่ห้อไม่ได้แล้วโบ๊ทดูมาจากรายการคุณวิทยวัฒน์ในทีวีนี่แหละหลังจากสามีตายเขาก็กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยกับลูกสาว แล้วก็ มีทนายอะไรเงี้ยติดต่อเขาไปว่าเขาอะได้รับมรดกไม่รู้กี่พันล้านหรือกี่ร้อยล้านก็ไม่รู้ นั้นเป็นรายละเอียดที่ถ้าคุณสนใจคุณไปหาดูเอาเองใน YouTube มี นี่ก็เป็นตัวอย่างบุคคลหนึ่งที่ชีวิตใกล้ๆเคียงกับหลายๆคนแหละก็เป็นผู้หญิงที่อยู่ต่างจังหวัด ใช้ชีวิตธรรมดาเหมือนกับหลายๆคนเขาไม่ได้คิดอยากจะได้ สมบัติเงินทองของสามีแต่สุดท้ายเขาก็ได้ คนเราอะนะ ถ้าเริ่มต้นจากการที่เราไม่ได้อยากได้นะแล้วเราอยู่กับเขาอะเรารักเขาอะอยู่ด้วยกันไปอะคนเรารักกันน่ะก็ อยากให้เราเองสามีโบ๊ทอะเขาก็มีอะไรที่เขาก็ยกให้โบ๊ทแหละแต่โบ๊ทไม่จำเป็นต้องมาจารณัยให้ฟังสิ่งที่โบ๊ทพูดบอกไปคือโบ๊ทไม่ได้คิดว่าโบ๊ทจะได้อะไร โบ๊ทก็ไปคุยกับน้องสาวเอาไว้ว่า กรณีที่ถ้ามิสเตอร์เป็นอะไรไปก่อนแล้วโบ๊ทไม่ได้อะไรเลยเงี้ย โบ๊ทจะกลับไปอยู่ไทยไปอยู่กับน้องได้ไหมเราตกลงกับทางครอบครัวของเราเอาไว้ว่าถ้าเรากลับไปแล้วเราไม่มีใครไม่เหลือใครเราจะได้เตรียมตัวว่าเราจะต้องทำยังไงไง อันนี้คือสิ่งที่โบ๊ทสื่อแต่คุณที่มาฟังแล้วตีความเป็นอะไรแล้ว มันไม่ใช่ตัวอย่าง เพราะว่า โบ๊ทไม่ได้อยากได้สมบัติของสามีไม่รู้ว่าจะต้องทำแบบไหน ที่หลายๆคนอยากจะได้ยินหรือเปล่าอันนี้คือที่คุณหมายถึงมั้งนะแต่คอมเมนต์ของคุณอะเป็นคอมเมนต์ที่ดีก็น่าคิดก็น่าคิดนะส่วนการที่ตัวอย่างชีวิตโบ๊ทเนี่ย ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดี หมายถึง การที่โบ๊ทมีชีวิตที่มีความสุขไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนั้นโบ๊ทก็ยิ่งแปลกใจนะว่า ทำไมอ่ะ ไม่อยากมีความสุขกันหรอ หรือว่า สามีโบ๊ทไม่รวยพอหรือเปล่า คุณอยากได้ สามีที่รวยเหมือนกับผู้หญิงที่เขาได้สามีรวยๆหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรอันนี้โบ๊ทก็มา ตี ความจากคอมเมนต์ของคุณที่เขาคอมเมนต์เอาไว้เนี่ยนะ เขาใจดีอ่ะที่เขามาคอมเมนต์แบบนี้โบ๊ทชอบคอมเมนต์ตรงไปตรงมาไม่ต้องคิดอะไรเยอะโบ๊ทชอบแล้วก็ขอบคุณมากๆด้วยที่เข้ามาฟังและติดตามนะคะโบ๊ทก็ทำของโบ๊ทไปเรื่อยๆอ่ะ ส่วนในเรื่องของข้อมูลที่ไปฟังช่องอื่นแล้วก็มาพูดคุย ก็ยังฟังอยู่ดีเพราะมีหลายๆสิ่งที่ พวกก็ไม่ได้เข้าลึกเข้าถึง ลึกอะไรขนาดนั้น เพราะอย่างที่คุณบอกไง ไม่ได้มีใครมาคุยอะไรกับโอ๊ตเยอะในเรื่องนี้ เพราะว่าชีวิตโอ๊ตมันดีไง ดีจนไม่น่าเอาเป็นตัวอย่าง ก็เลยไม่มีใครอยากมาปรึกษาหรือเปล่า จะต้องไปปรึกษากับคนที่เขามีปัญหาด้วยกัน ถึงจะเข้าใจกัน ก็คงแบบนี้ละมั้งนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หวังว่าทุกคนที่หาสามีฝรั่งนะคะ จะเจอคนที่ทำให้ชีวิตคุณเป็นแบบที่คุณอยากได้ ถ้าคุณฟังที่โบ๊ทพูด แล้วมีประโยชน์กับคุณโบ๊ทดีใจ แต่ถ้าคุณไม่ได้ฟัง ก็ไม่เป็นไร ตัวใครตัวมันบอกแล้วว่าตัวใครตัวมันจริง ๆนะคะโบ๊ทก็ยังคงพูดของโบ๊ทต่อไปเรื่อยๆนะคะ คนฟังโบ๊ทมีน้อยไม่เป็นไรหรอกโบ๊ทไม่ซีเรียสขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขจ้า สวัสดีค่ะ